กันที่การแข่งขันนะคะ Air Sea Land Thailand Championship กันบ้างค่ะ ล่าสุดผลการแข่งขันนะคะ ทีมบ้านทุ่งจากจังหวัดกระบี่ค่ะ ก็สามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขัน Air Sea Land Thailand Championship 2022 รุ่นอายุ 12 ปีค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะการแข่งขันก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันฟุตบอล Air Sea Land Thailand Championship 2022 นะคะ รุ่นอายุ 12 ปี ซึ่งมี 24 ทีมเข้าร่วมแข่งขัน โดยจัดขึ้นที่สนามสิริวัณวรีในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง โดยรอบชิงชนะเลิศนะคะ บ้านทุ่งอะคาเดมี่จากจังหวัดกระบี่ก็เอาชนะทีมจุฬา 38 ซึ่งเป็นทีมจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีไป 3-1 รับเงินรางวัล 30,000 บาท ส่วนทีมจุฬา 38 รับเงินรางวัล 20,000 บาท ส่วนเกมชิงอันดับ 3 นะคะ สวัสดิ์บวรอะคาเดมี่ซึ่งเป็นทีมจาก Songkhla ค่ะ ชนะทีมรีพับลิกจากจังหวัดภูเก็ต 1-0 คว้าอันดับ 3 ไปครองพร้อมเงินรางวัล 10,000 บาท อันดับ 4 ก็เป็นของทีมรีพับลิกนะคะ รับเงินรางวัลไป 5,000 บาท ซึ่งทั้ง 4 อันดับก็ได้รับถ้วยเกียรติยศจากนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีช่วยว่าขอไปค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วย ส่วนรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมนะคะ เป็นของนายสวิทย์ทองคำผู้ฝึกสอนทีมบ้านทุ่งสปอร์ตอะคาเดมี่ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเป็นของภัทรสองวิหกผู้เล่นทีมจุฬา 38 ดาวซันโวเป็นของปองคุณนาวีวงศ์ผู้เล่นทีมบ้านทุ่งสปอร์ตอะคาเดมี่ที่ยิงไปถึง 7 ประตู ขณะที่นักเตะยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของปองคุณนาวีวงศ์อีกด้วย สำหรับในรุ่น 8-11 ปีในการแข่งขันนี้นะคะ จะแข่งขันกันที่สนามอบจสตูลค่ะ โดยจะแข่งกันระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็ไปตามเชียร์ไปให้กำลังใจกันได้ค่ะ